มาตำส้มตำรอบดึกค่ะ ไปเลย ใส่กระเทียมลงไป ตำแบบอุจุอาจะวันนี้ พริกนิดเดียวพอน้ำสีเผ็ด ใส่ ต่อไป ผงนัว แล้วก็หวยปิดมาได้ น้ำตาล อีกนิดนึง แล้วก็ตำ เสียงดังเถอะวะ พอแล้ว ใส่มะกอก มะกอก สองหน่วยเหมือนเดิมตามสูตร ใส่มะนาวนิดนึง อืม แล้วก็ ใส่อะไรวะ ใส่น้ำปลาก่อน พอแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำปลาแดก ใส่ลงไป พอก่อน โคเรให้เข้ากัน แล้วก็ซิม ขอชิมนิดนึง อืม แซ่บ ใส่ลงไป <coughs> แล้วก็ย่อๆให้มันเข้ากัน พอแล้ว จำสถานที่ก่อนนะ แป๊บนึง นี่ อ่ะ ลงไปเลย อืม แล้วเราก็เอาปลาใส่ลงไป นี่คือปลาทอด นี่ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยว ขอชิมจะคำก่อน ปลา ปลาคอหน่อย ชิมสักคำก่อนนะ อือหือ อร่อย <laughs> ไปกินกันเลย